งานนี้สายบุญห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะสำหรับวัดแหลมแคจัดพิธีสมโภชองค์หลวงปู่ทวดโพลังกาแหลมแคณลานธรรมหลวงปู่ทวดแหลมแคตำบลหน้าประดู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะโดยมีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครเป็นองค์ประธานในพิธีค่ะรวมด้วยเกจิคณาจารย์จากทั่วประเทศคณาจารย์ฆราวาสจากซุ้มจอมขมังเวทนำโดยอาจารย์แขกรือเสาะมันตระสยามกว่าหนึ่งร้อยท่านเข้าร่วมพิธีค่ะสำหรับคณะสายบุญที่เข้าร่วมพิธีจะได้รับพระหลวงปู่ทวดรุ่นแรกเป็นสิริมงคลในชีวิตอีกด้วยค่ะซึ่งในระหว่างทำพิธีพุทธาภิเษกได้มีฝนโปรยปลายลงมาโดยประชาชนและคณะลูกศิษย์ต่างเชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ทวดนั่นเองค่ะ
ครับก็ขอเจริญพรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่กำหนด โดยคณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายฆราวาสก็มีฝ่ายบรรพชิตก็ตั้งแต่หลวงพ่อทุกรูปที่เป็นเถราจารย์นะครับ แล้วก็มีฝ่ายฆราวาสนะครับ เป็นอาจารย์ก็คือท่านอาจารย์แขก ซึ่ง ร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะจัดตั้งโดยเฉพาะสนองงานของหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ในการที่จะสร้างหลวงปู่ทวด นะครับ อยู่ที่ บริเวณใกล้ๆกับวัดแหลมเคียแหลมแคนะครับอำเภอพานทองแห่งนี้นะครับ ซึ่ง ในนามมูลนิธิคุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาด
เสียงมันเข้าไปเสียงมันเข้า
นะครับ และโดยเฉพาะหลวงปู่ทวดนั้นเป็นพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ที่
ปิดเลย
คนใจประเทศไทยเราหรือต่างประเทศนั้นก็ให้ความเคารพและก็ศรัทธาในตัวพระเดชพระคุณหลวงปู่ทวดเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีนั้นท่านก็มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใส ในหลวงปู่ทวดญาณบารมีของท่าน ซึ่งแผ่ไพศาลอยู่มากมายนะครับ ในนามคณะสงฆ์นะครับ ก็ร่วมมือร่วมใจในการที่จะสมโภช สมโภช องค์หลวงปู่ทวดนี้ขึ้นมาทั้งฝ่ายบรรพชิตและก็ฝ่ายฆราวาสร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อถวายงานให้แก่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี และโดยเฉพาะเพื่อมูลนิธิคุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาดนั่นเองครับ
ค่ะ
ครับ ในฝ่ายอาจารย์ฆราวาสนะครับ เราก็ได้รับสนองงาน ของหลวงพ่อสมเด็จนะครับ ก็นำโดยซุ้มจอมขมังเวทครับมีอาจารย์ฆราวาสร้อยกว่าท่านนะครับ มาช่วยกัน ร่วมงาน เพื่อสนองงานของหลวงพ่อสมเด็จในวันนี้นะครับ เพื่อให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี จากที่หลวงพ่อได้ กล่าวกับพวกเราไว้นะครับ ว่าท่านตั้งใจทำบริเวณนี้ให้เป็นลานลานธรรม ของหลวงพ่อทวด เพราะหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีแผ่ไพศาล เราต้องการให้ ประชาชนทั่วไปได้มาพึ่งใบบุญของหลวงพ่อทวดณบริเวณนี้ พร้อมกับได้เดินจงกรมในวันหน้านะครับ จะทำเป็นลานเดินจงกรมลานปฏิบัติธรรมให้กับสาธุชนที่สนใจก็มาร่วมพิธีได้ครับ
อะไรไหมคะ
วันนี้เราจะมีพิธีสมโภชหลวงพ่อทวด
ค่ะ
องค์ใหญ่ พร้อมกับปลุกเสกหลวงพ่อทวดองค์เล็ก
ค่ะ
ทั้งหมดจำนวน สามแสน สามแสนหนึ่งหมื่น องค์แจกฟรี
ค่ะ
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ หลังจากวันงานไปถ้าประชาชนท่านใดนะครับ มากราบนมัสการหลวงพ่อทวดที่แหลมแคก็คือหลวงพ่อทวดโพลังกาแหลมแคแห่งนี้นะครับ จะได้รับหลวงพ่อทวดฟรีทุกคน
ค่ะ
ครับ มาได้เลยครับจนกว่าพระจะหมด จากที่หลวงพ่อนะครับได้กล่าวให้พวกเราได้ฟังว่าหลวงพ่อทวดที่นี่ท่านสร้างเอาไว้เนี่ย เพื่อให้ทุกคนมาบูชาศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พร้อมกับเคล็ดในการสร้างของท่านก็คือท่านให้ลืมตามองเห็นเรา
ค่ะ
แล้วก็อ้าปากเปรียบประดุจว่าถ้าใครที่อยากจะลืมตาอ้าปากได้ก็ให้มานมัสการหลวงพ่อทวด เพื่อเอาแรงบุญแรงธรรมเอาแรงเอาแรงปรัชญาที่ท่านซ่อนคติธรรมเอาไว้เอาไปชี้นำชะตาชีวิตของพวกเราเอง
ขอเจริญพรอาตมาภาพมาจากปากใต้
ค่ะ
ก็อยู่คลุกคลีกับหลวงปู่ทวดมาตั้งแต่บรรพชน
ค่ะ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีพุทธาเทวาภิเษกหลวงปู่ทวดโพธิลังกาแหลมแคโดยการนำของสมเด็จเจ้าพระคุณรัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีทั้งฝ่ายบรรพชิตและฆราวาสได้มีความพร้อมอกพร้อมใจร่วมไม้ร่วมมือสามัคคีกันเป็นอย่างดีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลวงปู่ทวดโพลังกาณแหลมแคนี้จะเป็นที่เคารพสักการะของมหาชนทุกชาติทุกภาษาที่จะหลั่งไหลมาขอเจริญพรมาณโอกาสนี้ด้วย
ค่ะ
ครับก็คือที่สำคัญที่สุดโยมกำลังใจนะครับสำคัญที่สุดกับการที่ญาติโยมทั้งหลายจะมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะครับหลวงปู่ทวดก็เป็นพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งนะครับซึ่งญาติโยมทั้งหลายก็ให้ความเคารพและก็ศรัทธาเป็นอย่างยิ่งนะครับในการดำเนินชีวิตเพราะนั้นหลวงปู่ทวดโพลังกาที่ตรงวัดแหลมแคอำเภอพานทองแห่งนี้ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่ญาติโยมสืบต่อไปและโดยเฉพาะพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนั้นท่านทำขึ้นเพื่อความกตัญญูกตเวทีเป็นอย่างมากก็คือทำเพื่อรำลึกนึกถึงคุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาด
ปาปาบอกยืมกล้องถ่ายภาพนิ่งได้ไหมครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะนั้น
บอกยืม
แรงความกตัญญูนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ญาติโยมทั้งหลายมีกำลังใจในการที่จะที่จะกลับไปดำเนินชีวิตสืบต่อไปเพราะนั้นญาณบารมีของปู่ทวดนั้นจะลงมาสถิตแล้วก็แผ่บารมีให้แก่ญาติโยมทั้งหลายที่มากราบมาไหว้ท่านที่นี่อย่างแน่นอนขอเจริญพรครับ